สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการเล่นพิณนะครับลายลำกลอนแบบเก่าๆนะครับของอาจารย์หนุ่มภูไทนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่1นะครับผม เดี๋ยวตัวอย่างการเล่นนะครับที่อาจารย์หนุ่มภูไทได้เล่นไว้นะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับผม สำหรับลายนี้นะครับผมก็จะตั้งสายทางลำกลอนนะครับหรือว่าทางน้อยนะครับคีย์ F minor นะครับโดยที่สาย1นะครับสาย 1 เป็นเสียง F4 นะครับผม สาย2นะครับผมตั้งเป็น C4 นะครับ และสาย3นะครับผมตั้งเป็น F3 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวรรคแรกกันนะครับผมตัวลานะครับผมมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับจะเป็นลาต่ำนะครับ จะเป็นลาสายเปิดสาย3นะครับคือตัวนี้นะครับ ให้เราสมมุติโน้ตขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือสายลานะครับเสียงลา โอเคนะครับลา สายเปิดสาย3นะครับต่อไปนะครับตัวมีนะครับมอมะนะครับ เฉยๆนะครับก็คือจะเป็นมีสายเปิดสาย2นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวลานะครับตัวลาลอลิงเฉยๆนะครับเป็นสายเปิดสาย1นะครับ ที่เห็นแบบนี้นะครับผมให้เราดีดลงพร้อมกันนะครับแล้วก็กรอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนแรกนะครับ แบบนี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นสัญลักษณ์นิ้วนะครับผม โดยที่ตัว I นะครับตัว I หมายถึงใช้นิ้วชี้กดนะครับ I นะครับย่อมาจาก index finger นะครับแปลว่านิ้วชี้นะครับต่อไปนะครับตัว R นะครับ ตัว R นะครับก็ย่อมาจาก ring finger นะครับก็คือให้ใช้นิ้วนางกดนะครับผม นิ้วนางนะครับนิ้วนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงตัวเรนะครับต่อไปนะครับตัว T นะครับ ตัว T นะครับจะอยู่ที่สาย1เฟสที่2นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว T นะครับทอทหารเฉยๆนะครับ T นะครับตัวโน้ตปกติแบบนี้นะครับให้ดีดลงนะครับผม เห็นว่าตัว T นะครับไม่มีขีดหรือว่าไม่มีอะไร อยู่ข้างล่างหรือข้างบนนะครับผมก็คือให้ดีดลงนะครับต่อไปนะครับตัวลานะครับตัวลาจะเห็นว่ามีขีดอยู่ด้านล่างนะครับตัวลามีขีดอยู่ด้านล่างนะครับตัวลาตัวนี้นะครับจะเป็นลาสายเปิดนะครับ ลาสายเปิดสาย1นะครับเหมือนที่เรา ฝึกไปก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็ตัวโน้ตที่ขีดเส้นใต้ทุกตัวนะครับผมตัวโน้ตที่ขีดเส้นใต้ทุกตัวนะครับ ให้ดีดขึ้นนะครับผม มีดีดขึ้นนะครับมีดีดลงดีดขึ้นนะครับต่อไปนะครับตัวเลนะครับตัวเลตัวนี้นะครับ เลนะครับเลสูงนะครับตรงนี้นะครับจะอยู่สาย1เฟสที่4นะครับ1 2 3 4นะครับ คือตรงนี้ตัวเลนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาฝึกเล่นตรงที่ผมระบายสีให้นะครับผม นะครับทีลาเล่นะครับดีดลงขึ้นลงนะครับ ลงขึ้นลงนะครับทีลาเล่แบบนี้นะครับ นะครับ ทีนะครับใช้นิ้วชี้ทีลาดีดขึ้นเลดีดลงนะครับทีลาเล่นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็ เพิ่มเข้ามาครับทีลาเล่ลาทีลาเล่นะครับ ก็ยังกดเหมือนเดิมอยู่นะครับทีลาเล่ลาทีลาเล่นะครับ ทีนี้ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งช่องนะครับทีลาเล่ลาทีลาเล่ลาทีลาเล่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับต่อไปเพิ่มไปอีกหนึ่งช่องนะครับทีลาเล่ลาทีลาเล่ลาทีลาเล่ลาทีลาเล่นะครับ ต่อไปนะครับช่องสุดท้ายนะครับผม ตัวฟานะครับตัวฟาเรายังไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ ตัวฟานะครับจะอยู่สาย1เฟสที่2นะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับ อันนี้เป็นเสียงฟานะครับผม โดยที่ฟาตัวนี้นะครับจะเป็นฟา sharp นะครับผมแต่ว่า ในที่นี้นะครับผมจะเขียนย่อเป็นฟาเฉยๆนะครับผมเพื่อให้ง่ายนะครับถ้าเขียนฟา sharp นะครับจะทำให้แบบอ่านยากนะครับผมก็เอาเป็นฟาเฉยๆนะครับให้เรา ตกลงร่วมกันนะครับว่าถ้าเป็นตัวฟานะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับฟาสาย2เฟสที่2นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัว นี้นะครับลอลิงใส่สระอูนะครับหรือว่าลูนะครับ ตัวลาตัวนี้นะครับเป็น ลาสาย2เฟสที่4นะครับผม นะครับผมจะใช้นิ้วนางกดนะครับผมเขียนตัว R ไว้ข้างบนอยู่นะครับ นะครับผมเสียงเดียวกันกับลาสาย1นะครับผมแต่กดต่างกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเห็นโน้ตที่อยู่ในวงเล็บนะครับฟากับลานะครับผม ฟากับลาตัวนี้นะครับก็คือดีดควบนะครับหมายถึง ดีดฟานะครับแล้วตบไปหาลานะครับแบบนี้นะครับ นะครับให้เราดีดลงไปนะครับฟา ครับดีดฟาปุ๊บ แล้วก็ตบไปหาลานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นบรรทัดที่1นะครับ นะครับแบบนี้ช้าๆก่อนนะครับ นะครับผม ก็ลองฝึกดูแค่นี้ก่อนนะครับผมครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับการเล่นพิณลายลำกลอนนะครับแบบเก่าๆนะครับของอาจารย์หนุ่มภูไทนะครับ EP ที่1นะครับผมก็ ให้ทำความคุ้นเคยกับโน้ตนะครับทางนะครับทางน้อยนะครับโน้ตจะแตกต่างกันไปนะครับยังไงก็ลองฝึกดูก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ